สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Combat Master นั่นเองนะครับผม เป็นเกมฟรีใน Steam นะฮะ สเปคขั้นต่ำก็ ก็ถือว่าคอมกากๆก็เล่นได้นะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องใช้การ์ดจอหรูๆ ไม่ต้องใช้ ซี พี ยู แรงๆ ก็สามารถเล่นได้นะฮะ โอเค ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็เปิด Steam ขึ้นมาแล้วก็ไปค้นหาเกมได้เลยนะฮะ ก็พิมพ์คำว่า Combat Master นะ พิมพ์ตามนี้เลยเนี่ย Combat Master นะก็เจอเลยนะฮะ เป็นเกมฟรีนะฮะ มีทั้งระบบ Battle Pass ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ปืนฟรีก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ปืนฟรีก็ดีนะ เออ นะฮะ ปืนฟรีมีถึงขั้นมีมีแจกให้ตั้งสอง สองปืนนะฮะ นะฮะ แล้วก็จะมีปืนพิเศษให้ด้วยนะ ปืนพิเศษก็จะเป็นปืนระดับนี่เลยนะฮะ ระดับขั้นสีทอง แจกฟรีด้วยนะฮะ อันนี้คือขนาดสายฟรีนะ ถ้าสายเติมก็จะได้หลายอย่างเหมือนกันนะฮะ จะได้ทั้งตัวละครด้วยอะไรด้วย แต่ว่าสายฟรีจะได้แค่ปืนนะฮะ ประมาณ สองถึงสาม ปืนด้วยกันนะฮะ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะฮะ แล้วก็จะมีมีด มีของฟรีอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องขยันเล่นแล้วก็ปลดล็อกนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ถึงเลเวล สิบสาม แล้วนะฮะ แล้วก็จะมีการปลดล็อกระดับด้วยนะฮะ ก็จะมีการปลดล็อกนะฮะ แรกๆผมก็ได้จำพวกปืนนี้มานะฮะ ได้มีดอันนี้นะฮะ ได้สัญลักษณ์ต่างๆ ได้ตัวละครตรงนี้มาฟรีนะฮะ แล้วก็ได้ระเบิดอันนี้มานะฮะ มีดอันนี้นะฮะ นะฮะ ตอนนี้ถึงเลเวล สิบสาม นะฮะ ถ้าเลเวล สิบห้า ก็จะได้ปืนกระบอกนี้นะฮะ ปลดล็อก <coughs> นะฮะ เลเวล สิบแปด จะได้ปืนกระบอกนี้นะฮะ นะ เลเวล ยี่สิบ จะได้ลูกดอกเอาไว้ปา มันเป็นประเภทอาวุธขว้าง ประเภทมีดขว้างนั่นเองนะฮะ แล้วก็เลเวล ยี่สิบสอง ก็จะได้ปืน sniper อันนี้นะฮะ นี่นะฮะ ปืน sniper อันนี้เลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ต่อไปก็เลเวล ยี่สิบสี่ นะฮะ ยี่สิบสี่ นะฮะ ระดับ ยี่สิบสี่ จะได้ปืน เอ็ม โฟร์ นะฮะ นี่เลย นี่ ปืน เอ็ม โฟร์ อันนี้เลยนะฮะ นะ แล้วก็เลเวล ยี่สิบหก จริงๆ ปืนนี้ผมมีแล้ว จี สิบแปด นะ หรือ ก๊อก สิบแปด นั่นแหละ แล้วก็จะมี อ่า อันนี้เป็นรูปอะไรเฉยๆนะฮะ แล้วก็ปืนนี้ก็จะเป็น อันนี้ปืนนี้ผมว่าผมมีแล้วนะฮะ เปิดกล่องมาแล้วมันได้มา อันนี้ผมก็มีแล้ว นะฮะ คือคุณผู้ชมเข้าเกมไปเนี่ย มันจะมีให้กดกล่องฟรีอยู่นะ ให้เข้าไปที่ตรงรูปสัญลักษณ์กล่องตรงเนี้ย แล้วมันจะมีกล่องฟรี มันจะมีเขียนคำว่าฟรีให้กด นะ ถ้าคุณผู้ชมกดคำว่าฟรีจนครบทุกกล่องแล้วเนี่ย มันก็จะปลดล็อกอาวุธมาให้เรา แล้วก็พวก อของเล็กๆน้อยๆมาให้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าการ อ่าตัวละครกันก่อน เริ่มมามันจะได้แค่ตัวละครชายเป็นตัวละครแบบนี้มาให้นะฮะ แต่ผมเล่นจนปลดล็อกตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงมาใช่ไหม อันนี้ก็แค่นี้นะฮะ ตัวละครก็ได้จากการเปิดกล่อง หรือไม่ก็ซื้อ Battle Pass เอานะฮะ โอเค แล้วก็ หน้าอันนี้จะเป็นหน้าการแก้ไขชุดอาวุธนะนะฮะ นะฮะ เราก็จัดชุดอาวุธชุดที่หนึ่งที่สองที่สามไป นะฮะ ชุดที่สองก็จะเป็น sniper เงี้ย ชุดที่สามเป็นลูกซองเงี้ย ก็แล้วแต่สะดวกไปนะฮะ อาวุธหลักเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ อ่า นี่ฮะ อ่า นี่ฮะ เราจะมาทดสอบการยิงปืนกันนะฮะ ระบบลื่นไหลนะฮะ frame rate ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เฟรม อันนี้ผมปรับกลางนะ ไม่ได้ปรับสุดนะฮะ ไม่ได้ปรับต่ำสุดนะฮะ ก็ค่อนข้างดีนะฮะ ลื่นไหล นะฮะ ดู นะฮะ มีระบบแบบ โชว์ปืนด้วยนะฮะ นี่ กด G ขว้างระเบิดเงี้ย กด Q สลับปืน แต่ว่าผมมาทดสอบแค่ปืนเดียวนะฮะ เวลาเราจะจะใช้ก็กดกลับไปแล้วก็ลองเปลี่ยนปืนนะฮะ นะฮะ นี่ฮะ ปืนพกที่ได้มานะฮะ ระเบิด อ่า นี่ฮะ ดูฮะ ค่อนข้างสวยนะฮะ ภาพสวยมาก นะฮะ ผมปรับกราฟิกยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันนะ กราฟิกที่ผมตั้งค่าไว้ก็ ประมาณนี้นะฮะ ผมปรับไว้ที่ ปานกลาง นะฮะ ถ้าปรับสูง frame rate ผมก็จะได้ drop ลงมาหน่อยนะฮะ น่าจะไม่ไหวนะ ผมเอาไว้ที่ปานกลางแล้วกันนะฮะ frame rate มันจะได้สูงขึ้นมาประมาณหนึ่งนะฮะ เวลาเข้าไปเล่น frame rate น่าจะขึ้นร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค อันนี้เราพูดมาพอละ เดี๋ยว เกมนี้จะอาจจะเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยก็เป็นได้ เพราะว่ามันก็เป็นเกมแนวยิงปืนที่ผมค่อนข้างชอบ พอสมควรนะฮะ เกมนี้ ได้รับคำวิจารณ์แบบ วิจารณ์ที่เป็นวิจารณ์แบบอะไรวิจารณ์ด้านลบน้อย แล้วก็วิจารณ์ด้านบวกมากมากนะฮะ แต่ว่าผมลองไปดูวิจารณ์ด้านลบ เขาบอกว่า เกมนี้มันดูแบบยังไงอะ มีเจอแฮกเจอการ toxic นู่นนี่นั่นนะฮะแต่เขาจะเจอกัน แต่คนที่ให้ในแง่บวกเขาก็ไม่เจอกันนะ ผมก็ไม่ไม่เคยเจอ ก็เล่นตามปกติอ่ะ ผมก็คิดว่ามันไม่น่าใช่ โปร ไม่น่าได้เจอโปรนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอ ถ้าเจอผมก็ ก็ ก็โปร ก็ช่างมัน มันไม่มีปัญญาเล่นด้วยตัวเองก็ช่างหัวมันนะฮะ เนาะ ใช่ไหม เออ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะกับโหมด Team Deathmatch นะฮะ ผมลองเล่น Team Deathmatch อย่างเดียวก่อนก็แล้วกันนะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะฮะ มาดูกันว่าผมจะเล่นไปถึงไหนนะฮะ ว่าจะผ่านไหมนะฮะ โอ้ยด่านนี้ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ด่านฟาร์มนะฮะ ด่านใหม่ด้วย มาถึงก็ได้รีวิวด่านใหม่เลยนะฮะ เกมนี้ คือ
Move out.
กระโดดรัวๆเลยนะฮะ กระโดดแบบ อุ้ย ตก
Loki on target.
นะฮะ เกมนี้แบบ คือมันบ้ากระโดดมาก อุ้ย เกือบตก โอ้ย โดน sniper สอย
Okie dokie.
ไม่รู้ว่า snipe มันอยู่ตรงไหนกันแน่ไง มีสไลด์ยิงนะฮะ คือคุณผู้ใครที่ไม่เคยเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส แบบนี้ก็อาจจะมึนหัวนะฮะ ผมแรกๆผมก็มึนเหมือนกันนะฮะ อันนี้น่าจะ เอ เอฟ เค นะฮะ นี่หมอปานี่ก็ เอ เอฟ เค ป่ะ อุ๊ย สไนอีกแล้ว
Too easy.
อุ๊ย โดนสไนอีกแล้ว
ASAP.
มันมากนะฮะ อุ้ย มันหันหัน จอไม่ค่อย
Standing by.
หันจอไม่ค่อยทันนะฮะ อุ๊ยแม่งเอ้ย โดน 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 อุ๊ยสไนโอ้โหสไนม่วงเขาด้วย
Standing by.
อืม โอ้ยกระโดดไม่ขึ้นเดี๋ยว ชนะครับท่านชนะแบบ คุณผู้ชมอาจจะมึนๆหัวนะใครที่ไม่ค่อยถูกกับเกมแนว เอฟ พี เอส ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแบบ นะเจอเกมโปรดเขาให้นะ tier สี่เอ้ tier สิบ โอ้ที่สองอ่ะ นะ มาเดี๋ยวเล่นอีกสักตานึงเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปนะฮะ อ่าเปลี่ยนโหมดไหมเปลี่ยนเป็น อ่าโหมดไอ้นี่แล้วกันนะฮะอ่านัดสุดท้ายแล้วกันนะฮะ มา โหมดนี้ก็คือมันเป็นโหมด Deathmatch นั่นแหละ ก็คือจะสุ่มยิงศัตรูแบบเราเราก็คือจะโดนลุมแบบ แบบพวกนั้นมันอาจจะมาสิบคนเลยก็ได้นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็คือแบบ ตัวใครตัวมันเลยนะฮะแบบยิงใครยิงมันเลยนะฮะ <coughs> เกมนี้ยังมีคนเล่นอยู่นะเออมันมีภาษาไทยด้วยนะคุณผู้ชมด่านฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะ โหมดตัวใครตัวมันด้วยนะฮะโหมดแบบกระสุนนัดสุดท้ายนะฮะ นี่ชอบท่าการ reload ที่หายเลย อือ น่าจะเจอคนเก่งแล้วล่ะ
Show me the money.
ตาย reload แป๊บ อืม มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียว โอ้ยกระสุนแม่งก็หมดไวชิบหาย กด Y เพื่อใช้ ปืนโอ้โหกูกำลังจะใช้อันติเลย
Too easy.
เรียบร้อย ปืนกูปืน โอ้ย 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 เอื้อ โดนอะไรวะเนี่ย คิสเวกเตอร์
Go, go, go!
อุ้ย โดน sniper อีกแล้ว อะไรวะ
Open fire.
โอ้ย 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 อยู่ไหนวะ ไอหมอนี่ ไอหมอนี่อีกแล้ว หมอนี่อีกแล้ว หมอนี่อีกแล้ว โอ้ย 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 อืม โอ้ย มันกำลังไอ้นี่อยู่ โอ้ย กระสุนแม่งหมดเลยที่พาย เดี๋ยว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  โอ้ย ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ย ชนะ ได้อันดับหนึ่งเว้ย โอ้โห แบบกดลูกคีย์บอร์ด อักษรตัวดีผมแม่งหลุดเลย <laughs> นะ อักษรตัวดีผมหลุดเลยนะฮะ <coughs> มา นะฮะ ก็สนุกไหม สนุกก็ลองไปโหลดมาเล่นกันนะฮะ เฮ้ย ผมได้รางวัลอะไรมาวะ ปลดล็อกอะไร อ๋อ ปลดล็อกอันนี้มาวะ มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ สัญลักษณ์ อ๋อ ปลดล็อกสัญลักษณ์เข้ามา ก็คือเราสามารถเอาสัญลักษณ์อันนี้มาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ได้นะฮะ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้นะฮะ ที่เปิดกล่องฟรีได้มานะฮะ แล้วก็นี้จะเป็น เอ็กซ์ พี นะ ถ้าเกิดเรากดใช้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องเล่นให้จบ อย่างเช่นได้ เอ็กซ์ พี แบบเป็นโทเค็นของ อ่า Battle Pass เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ย เราก็ต้องเล่นแมตช์นั้นให้ได้สัก สิบห้า นาที มันก็จะได้คะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็คือมันคือเวลาในการใช้นั่นแหละ มันคือเวลาในการใช้ของ เอ็กซ์ พี นั้นๆนะฮะ เฮ้ยเราปลดล็อก ต่อ ต่อไปก็คือถ้าเรา เล่นจบ เราก็จะได้อาวุธต่อไปเงี้ยเหรอ ได้ปืน เฮ้ย ปืน ปืนสวยดีนะเนี้ย ดูดิ สวยนะ ปืนนะ แล้วก็มีนาฬิกาด้วยนะฮะ ปืนระดับสี สี สีม่วง นะฮะ อันนี้ปืนสีฟ้าว่ะ แล้วก็จะมี sniper สี สีม่วง นะฮะ แล้วก็จะมี skin ตัวละครให้ แล้วก็มีขวานเขียนว่าคนขี้ขลาดนะฮะ เอ้ย คนขี้เกียจนะฮะ ชื่อ skin ขวานนะ แล้วก็ชื่อ skin ปืนก็คือ นักแม่นปืนผีนะฮะ อันนี้คืออะไร ผู้มีอำนาจ คือไง มันมีอำนาจ เวลามันไปซุ่มยิงในป่า มันก็เลยมีอำนาจนี่หรอ นะฮะ อันนี้ไม่มีชื่อภาษาไทยนะฮะ ส่วนมีดคือมันชื่อหนามนะฮะ ปืนนะฮะ ผู้บังคับนะฮะ แล้วก็ปืนอีกกระบอกหนึ่ง อันนี้ เงาแลนเซอร์นะฮะ โอเคนะฮะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าชอบเกมนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กันเข้ามาเยอะเลยนะฮะ กด Subscribe กันด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะ ก็ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะ เออ เดี๋ยวผมว่าเกมเนี้ยมันจะมีโหมด Combat Zone มาด้วยนะฮะ Combat Zone หมายถึงอะไร มันจะเป็นโหมดที่ล้อเลียน Call of Duty Warzone นั่นเองนะฮะ คือเกมเนี้ยมันทำมาเพื่อล้อเลียน Call of Duty Warzone นะ มันไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเลียนแบบหรือก๊อป Call of Duty นะ อย่าเข้าใจผิดนะ เกมนี้มันทำมาเพื่อล้อเลียนนะฮะ อย่าเข้าใจผิดว่า เอ้ย มันก๊อปเกมนั้นมา ก๊อปเกมนี้มานะฮะ มันทำมาเพื่อล้อเลียนเฉยๆนะฮะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยปวดท้องว่ะ เอาละครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะค้นหาเกมยังไงนะฮะ ก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะฮะ พิมพ์ว่า Combat นะฮะ Combat Master นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาเลยนะ Combat Master Season หนึ่ง เกมฟรีนะฮะ กดคลิกเข้าไป นะฮะ นี่ฮะ เกมที่ผมโหลดมาเล่นเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็สเปคขั้นต่ำเข้าไปดูกันได้เลยนะฮะ นี่ไงฮะ สเปคขั้นต่ำนะฮะ นี่ฮะ สเปคขั้นต่ำก็เป็น Core ทู Duo ขั้นต่ำนะ Ram สี่ นะฮะ กราฟิกการ์ดเนี่ย มันใช้ไม่ถึง หนึ่งกิกเลยนะฮะ แล้วก็พื้นที่เครื่องเนี่ย ประมาณ หนึ่งกิกก็พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้ามันมีโหมด Battle Royale มาเนี่ย หรือโหมด Combat Warzone มาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้ว่าสเปคอาจจะต้องขึ้นมาก็เป็นได้นะฮะ ตอนนี้คือยังมันไม่มีไง เกมนี้มันเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะฮะ ก็ประมาณปีนี้เอง เดือนเมษาปีนี้เองนะฮะ เพิ่งจะเปิดเมื่อปีนี้ เพิ่มประมาณกลางปี กลางปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ก็ยังไม่ถึงกลางปีเลย ก็เปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาใช่ไหม เดือนนี้มันเดือน ตุลาคม นะ เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณ หกเจ็ด เดือนเองคุณผู้ชม เกมนี้เปิดยังไม่ถึง หนึ่ง ปีนะฮะ ก็ผมคิดว่าน่าจะครบ หนึ่ง ปีเขาถึงจะอัปเดตทีหนึ่งนะฮะ หรือไม่ก็ครบกำหนดเกมครบ หนึ่ง ปี นะฮะ นะ พอครบ หนึ่ง ปีเขาก็อาจจะอัปเดตให้มันมีโหมด Warzone ขึ้นมาก็ได้นะฮะ ถามว่าผมรู้ได้ไงว่ามันจะมี Warzone ผมดูตัวอย่างคลิปเอานะฮะ นี่ฮะ ตัวอย่างคลิป นี่ฮะ อันนี้จะเป็นโหมดแบบธรรมดานะ แบบโหมดสู้กับ อ่า ปีศาจอะไรเงี้ย แล้วก็มีโหมดสู้แบบ อะไรอะ ทั่วๆไปนะฮะ อันนี้จะเป็นโหมด Demon Slayer นะ อ่า มีไอเทมนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะฮะ แล้วก็จะมีโหมดนี่ฮะ โดดร่มนะ Combat Zone นะฮะ นี่ฮะ มัน เนี่ย next update นะฮะ เห็นไหม เราจะมีอัปเดต นะฮะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะอัปเดตวันไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็ต้องต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะฮะ สำหรับ Combat Master นะฮะ ซีซั่นหนึ่ง ดีไม่ดี ซีซั่นสอง อาจจะได้อัปเดตไง เออ ก็คืออาจจะอัปเดตซีซั่นสองก็ได้ว่าเกมเนี้ยอาจจะอัปเดตแบบ เออ นะ ไปเรื่อยๆ นะฮะ พูดมากละ พอละนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ จริงๆ อันนี้มันเป็นคลิปแถมนะฮะ เผื่อใครที่ดาวน์โหลดเกมไม่เป็น หาชื่อเกมไม่ถูก ก็พิมพ์ตามได้เลยนะฮะ Combat Master เนี่ย พิมพ์ในช่องค้นหาของ Steam ก็หาเจอแล้ว ง่ายๆ ไม่ยาก สักนิดเดียวเลยนะฮะ ไม่ยาก ไปละ